หนึ่ง กังหันลมชนิดแกนหมุนแนวนอน กังหันลมที่เพลาใบพัดกังหันลมหลักและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ด้านบนสุดของเสา และขนานกับพื้นราบในแนวนอน หรือขนานกับทิศทางการเคลื่อนที่ของลม การทำงานแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ ทำงานโดยหันหน้าให้ลม และหันหลังให้ลม การหมุนของกังหันลมขนาดเล็กจะหันหน้าเข้าหาลม โดยใช้หางเสือ กังหันลมขนาดใหญ่ใช้เซ็นเซอร์วัดทิศทางร่วมกับลม เซอร์โวมอเตอร์ เพื่อขับเคลื่อนคอให้หันหน้าเข้าหาลม สอง กังหันลมชนิดแกนหมุนแนวตั้ง กังหันลมชนิดนี้ เพลาแกนหมุนของใบพัดจะตั้งฉากกับพื้นราบ หรือตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของลม เหมาะสำหรับติดตั้งในชุมชน ชนิดที่นิยมมากที่สุด คือ กังหันลมแดเรียส และกังหันลมแบบซาโวเนียส กังหันลมแบบแดเรียส มีใบพัดสองใบหมุนรอบเพลาแนวตั้ง โดยแรงที่ใช้ในการหมุนใช้แรงยกทางอากาศพลศาสตร์ กังหันลมแบบซาโวเนียส เป็นกังหันลมที่ทำงานโดยอาศัยแรงลาก ขณะทำงานจะหมุนด้วยความเร็วต่ำแต่แรงบิดสูง เหมาะสำหรับใช้แรงบิดในการสูบน้ำหรือการโม่แป้ง
หลักการทำงานของกังหันลม หลักการทำงานของกังหันลมผลิตไฟฟ้านั้น เมื่อมีลมพัดผ่านใบกังหัน พลังงานจลน์ที่เกิดจากลมจะทำให้ใบพัดของกังหันเกิดการหมุน และได้เป็นพลังงานกลออกมา พลังงานกลจากแกนหมุนของกังหันลมจะถูกเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เชื่อมอยู่กับแกนหมุนของกังหันลม จ่ายกระแสไฟฟ้าผ่านระบบควบคุมไฟฟ้า และจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ระบบต่อไป โดยปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นจะขึ้นอยู่กับความเร็วลม ความยาวของใบพัด และสถานที่ติดตั้งกังหันลม เนื่องจากความไม่สม่ำเสมอของความเร็วลมที่แปรผันตามธรรมชาติ และความต้องการพลังงานที่สม่ำเสมอเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน จะต้องมีตัวกักเก็บพลังงานและใช้แหล่งพลังงานอื่นที่เชื่อถือได้เป็นแหล่งสำรอง หรือใช้ร่วมกับแหล่งพลังงานอื่น ตัวกักเก็บพลังงานมีอยู่หลายชนิด ส่วนมากขึ้นอยู่กับการใช้งาน เช่น ถ้าเป็นกังหันเพื่อผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมักจะมีแบตเตอรี่เป็นตัวกักเก็บพลังงาน
ประโยชน์ของกังหันลม เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยลดระดับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ก่อให้เกิดมลภาวะโลกร้อน มีความสมดุลด้านพลังงานที่ดีเยี่ยม การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการผลิต ติดตั้ง และให้บริการของกังหันลมที่มีช่วงอายุเฉลี่ย ยี่สิบ ปี โดยถูกทดแทนหลังดำเนินการผลิต สามถึงหก เดือน ซึ่งเท่ากับการผลิตพลังงานมากกว่า สิบเก้า ปี โดยแทบไม่มีค่าใช้จ่ายด้านสิ่งแวดล้อมเลย ดำเนินงานได้รวดเร็ว ฟาร์มกังหันลมสามารถสร้างเสร็จสิ้นภายในไม่กี่สัปดาห์ โดยใช้รถเครนติดตั้งหอคอยของกังหันลม เชื่อมส่วนต่อกับปีกหมุน และใบพัดเหนือฐานคอนกรีตเสริมกำลัง โดยเงินลงทุนที่เท่ากัน เป็นแหล่งพลังงานที่น่าเชื่อถือ และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เนื่องจากลมที่ใช้ในการขับเคลื่อนกังหันลมไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดกาล และไม่ถูกกระทบโดยราคาของเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ขึ้นลง นอกจากนี้ยังไม่ต้องอาศัยการทำเหมือง ขุดเจาะ หรือขนส่งไปยังสถานีจ่ายไฟฟ้าอีกด้วย
การซ่อมและบำรุงรักษากังหันลม ประกอบไปด้วย ทีมด้านไฟฟ้า จากฝ่ายบำรุงรักษาไฟฟ้า และทีมด้านเครื่องกล จากฝ่ายบำรุงรักษาเครื่องกล ปฏิบัติงานบำรุงรักษาตามวาระร่วมกันปีละสองครั้ง เช่น การตรวจสอบระบบควบคุมกำลังการผลิต ระบบขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าของกังหันลม ระบบการควบคุมใบกังหันลมและโครงสร้าง เป็นต้น ซึ่งต้องมีการวางแผนงานล่วงหน้าก่อนเข้าบำรุงรักษา เพื่อให้กังหันลมมีความพร้อมจ่ายไฟฟ้าได้ตลอดเวลา ในขณะที่ขึ้นปฏิบัติภารกิจด้านบนกังหันลม ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย โดยต้องมีสมาธิในขณะปฏิบัติงาน และติดตั้งชุดอุปกรณ์ป้องกันการตกจากที่สูงไว้ตามจุดยึดเกาะที่มีอยู่ตลอดเวลา เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการปฏิบัติงานและความเสี่ยงอื่น ๆ ที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งการปฏิบัติงานมักต้องใช้เครื่องมือขนาดใหญ่ในการบำรุงรักษา การนำเครื่องมือขนาดใหญ่ขึ้นที่สูงและแคบ จำเป็นต้องอาศัยความเชี่ยวชาญและความระมัดระวังเป็นพิเศษ ถือเป็นความท้าทายสำหรับผู้ปฏิบัติงานเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกัน ทีมปฏิบัติงานภาคพื้นดิน ต้องทำหน้าที่เตรียมความพร้อมอุปกรณ์ ทุกอย่างให้เป็นไปตามขั้นตอนของแผนงานที่ได้วางไว้ก่อนขึ้นทำการบำรุงรักษา รวมถึงติดตามสภาพอากาศ สภาพฝน และลม จนกว่าทีมงานบนกังหันลมจะปฏิบัติงานจนแล้วเสร็จ เพื่อดูแลความปลอดภัยและลดความเสี่ยงระหว่างปฏิบัติงานให้ทีมงาน
ประเภทของโซล่าเซลล์ ในปัจจุบันแผงโซล่าเซลล์มีทั้งหมด สาม ประเภท หนึ่ง โมโนคริสตัลไลน์ซิลิคอนโซลาร์เซลล์ ทำมาจากผลึกซิลิคอนเชิงเดี่ยว วิธีการสังเกตง่ายๆ คือ แต่ละเซลล์จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมตัดมุมทั้งสี่มุม มีสีเข้ม สอง โพลีคริสตัลไลน์ซิลิคอนโซลาร์เซลล์ ทำมาจากผลึกซิลิคอน โดยนำเอาซิลิคอนเหลวมาเทใส่โมลด์ที่เป็นสี่เหลี่ยมได้เลย ก่อนจะนำมาตัดเป็นแผ่น ทำให้ได้เซลล์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไม่มีการตัดมุม สีออกน้ำเงินแต่ไม่เข้มมาก สาม แผงโซลาร์เซลล์ชนิดฟิล์มบาง เป็นการนำเอาสารที่สามารถแปลงพลังงานจากแสงเป็นกระแสไฟฟ้ามาฉาบเป็นฟิล์มชั้นบางๆ มีประสิทธิภาพเฉลี่ย เจ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุ
หลักการทำงานของเซลล์แสงอาทิตย์หรือโซล่าเซลล์ การทำงานของเซลล์แสงอาทิตย์เป็นกระบวนการเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรง โดยเมื่อแสงซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและมีพลังงานกระทบกับสารกึ่งตัวนำจะเกิดการถ่ายทอดพลังงานระหว่างกัน พลังงานจากแสงจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าหรืออิเล็กตรอนขึ้นในสารกึ่งตัวนำ โดยส่วนประกอบของโซล่าเซลล์ที่ชื่อว่า N-type Silicon ซึ่งอยู่ด้านหน้าของเซลล์ คือสารกึ่งตัวนำที่ได้ทำการโดปปิ้งด้วยสารฟอสฟอรัส มีคุณสมบัติเป็นตัวให้อิเล็กตรอนเมื่อได้รับพลังงาน และ P-type Silicon คือสารกึ่งตัวนำที่ได้จากการโดปปิ้งด้วยสารโบรอน ทำให้โครงสร้างของอะตอมสูญเสียอิเล็กตรอน เมื่อนำซิลิคอนทั้งสองมาประกบต่อกันด้วย พี เอ็น junction จึงทำให้เกิดเป็นเซลล์แสงอาทิตย์ ในสภาวะที่ยังไม่มีแสงแดด N-type Silicon ซึ่งอยู่ด้านหน้าของเซลล์ ส่วนประกอบส่วนใหญ่พร้อมจะให้อิเล็กตรอน แต่ก็ยังมีโฮลปะปนอยู่บ้างเล็กน้อย ด้านหน้าของ N-type จะมีแถบโลหะเรียกว่า front electrode ทำหน้าที่เป็นตัวรับอิเล็กตรอน ส่วน P-type Silicon ซึ่งอยู่ด้านหลังของเซลล์ โครงสร้างส่วนใหญ่จะเป็นโฮลและมีอิเล็กตรอนปะปนบ้างเล็กน้อย ด้านหลังของ P-type Silicon จะมีแถบโลหะที่เรียกว่า back electrode ทำหน้าที่เป็นตัวรวบรวมโฮล เมื่อมีแสงอาทิตย์ตกกระทบ แสงอาทิตย์จะถ่ายเทพลังงานให้กับอิเล็กตรอนและโฮล ทำให้เกิดการเคลื่อนไหว เมื่อพลังงานสูงพอทั้งอิเล็กตรอนและโฮลจะวิ่งเข้าหากันเพื่อจับคู่ อิเล็กตรอนจะวิ่งไปยังชั้น N-type และโฮลจะวิ่งไปยังชั้น P-type อิเล็กตรอนวิ่งไปรวมตัวกันที่ front electrode และโฮลวิ่งไปรวมตัวกันที่ back electrode เมื่อมีการต่อวงจรไฟฟ้าจาก front electrode และ back electrode ให้ครบวงจรนั้น ก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น เนื่องจากอิเล็กตรอนและโฮลวิ่งเพื่อจับคู่กัน
การประยุกต์ใช้โซล่าเซลล์สามารถแบ่งการใช้งานได้สองแบบหลัก ๆ ได้แก่ ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบอิสระ และระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดต่อเชื่อมระบบสายส่ง ซึ่งมีตั้งแต่ระบบขนาดเล็ก จนถึงระบบขนาดใหญ่ หนึ่ง ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบอิสระ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่อยู่ไกล โดยแผงเซลล์แสงอาทิตย์จะผลิตไฟฟ้ากระแสตรงผ่านการควบคุมแรงดันให้เหมาะสม โดยเครื่องควบคุมประจุไฟฟ้าและเก็บพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้ไว้ในแบตเตอรี่ เพื่อนำกลับมาใช้ในยามค่ำคืน ในกรณีที่ต้องการใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ จะใช้เครื่องแปลงไฟฟ้ากระแสสลับ หรืออินเวอร์เตอร์ สร้างกระแสไฟฟ้าสลับจ่ายให้อุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสสลับอีกครั้ง ได้แก่ ระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อบ้านพักอาศัย ระบบปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ และระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการสื่อสาร เป็นต้น สอง ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดต่อเชื่อมระบบสายส่ง พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้จากแผงเซลล์แสงอาทิตย์ จะถูกนำมาแปลงให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับด้วยอินเวอร์เตอร์ เพื่อจ่ายให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า และหากระบบผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าที่เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆต้องการ พลังงานไฟฟ้าที่เหลือก็จะถูกขายคืนให้กับการใช้ไฟฟ้า ได้แก่ ระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อบ้านพักอาศัยที่มีระบบสายส่งของการไฟฟ้าผ่าน และระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นต้น สาม ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับเครื่องสูบบ่อบาดาล จะใช้ในการอุปโภค สาธารณูปโภค ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ การเพาะปลูก ทำไร่ทำสวน เหมืองแร่ และชลประทาน เป็นต้น
การบำรุงรักษาโซลาร์เซลล์ โดยปกติแล้วอายุการใช้งานของตัวแผงโซลาร์เซลล์นั้นจะมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างยาวนาน แต่หากเราไม่ค่อยหมั่นดูแลรักษาอุปกรณ์ ก็จะทำให้อายุการใช้งานสั้นลง เราจึงได้นำวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์มาฝากค่ะ หนึ่ง ไม่ควรให้มีสิ่งสกปรกเช่น คราบน้ำมัน คราบกาว หรือมูลสัตว์ ติดค้างอยู่บนแผงโซลาร์เซลล์เป็นเวลานาน เพราะจะทำให้มีผลต่อการไหลเวียนของไฟฟ้า สอง บริเวณที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ถ้าติดตั้งกับพื้น ควรจะเป็นบริเวณที่ปลอดสัตว์บางชนิด ที่อาจจะเข้าไปกัดบริเวณแผงหรือสายไฟ ซึ่งจะทำให้แผงเสียหายได้ สาม ควรหมั่นตรวจสอบตัวแผงอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะบริเวณที่มีการยึดติดด้วยน็อตและอุปกรณ์สำหรับยึดติด ต้องมีการขันให้แน่นและแข็งแรง ส่วนตัวแผงนั้น กระจกที่บริเวณแผงไม่ต้องมีรอยแตก และสำหรับตัวสายไฟนั้นต้องไม่มีรอยฉีกขาด สี่ ทำความสะอาดบริเวณตัวแผงโซลาร์เซลล์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้แผงทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าตั้งแผงในบริเวณที่มีฝุ่น มีไอละออง หรือคราบน้ำมัน หรือบริเวณที่อาจมีสัตว์มาทิ้งมูลไว้ ห้า การทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ไม่ควรใช้น้ำยาที่มีส่วนผสมที่อาจทำให้เกิดความเสียหายให้กับแผงโซลาร์เซลล์